ลูกสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมวันนี้ก็อากาศครึมๆนะพี่น้องเนาะฝนตกพี่น้องฝนลิ้นพี่น้อง สลายพี่น้องสลายไม่ให้ปลาครับผมพี่น้อง ไปสอนตามคลองครับผม สอนสลายตามคลองครับผมพี่น้องไม่ปลาครับผมเนาะ ธรรมชาติครับผม เดี๋ยวถือไปให้ปลาเลยพี่น้อง ครับผมไปในสระครับผม พอหน่อยๆครับผมข้างบ้านพี่น้องเลี้ยงมัน ปลาดุกบิ๊กอุยครับผมพี่น้อง <coughs> น้อง เดี๋ยวพันออกเด้อพี่น้องเด้อน้ำไหลเลยพี่น้อง น้ำโซลาร์เซลล์ไหลเลยพี่น้องครับผม แบมบูแล้วหายแล้วลูกเด้อ นี่ครับผม ละลายครับผมนี่สอนมาในคลองพี่น้อง เริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มมาแล้วพี่น้อง บุ๊บบับบุ๊บบับไปพี่น้อง ไปเก็บปากฝากพี่น้องครับผม สลายไป สอนมาพี่น้องเนาะนี่สอนมาในคลองพี่น้อง งามพี่น้องครับผม ให้ปลาพี่น้อง เป็นธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ สลายธรรมชาติครับผมตามคลองตามหนองพี่น้องเนาะครับผมสอนมาให้ปลาดุกพี่น้อง ในอ่างพี่น้องกินดีพี่น้องครับผมบุ๊บบับบุ๊บบับพี่น้องนี่ มาได้คู่ใหญ่นึงพี่น้องครับผมเท่เลยพี่น้องโอ้สวิงไปสอนครับผม อ่ะ โกยลงลูกโกยเลย อ่าลูกไส้โกยลง โกยลงลูกอ่ะ สลายธรรมชาติครับผมช่วงเช้าพี่น้องผม ลดต้นทุนนะพี่น้องเนาะครับผม หัวอาหารก็กินแน่ครับผมแล้วก็กินสาลายแน่พี่น้อง อากาศครึมๆพี่น้องจากโซลาร์เซลล์ก็เริ่มไหลแล้วพี่น้อง โซลาร์เซลล์ครับผมเริ่มไหลแล้วครับผม มาว่านสอนมาให้ประมาณจัก หลายเติบพี่น้องกับบ่เหลือเนาะพี่น้องเนาะครับผมกินดีพี่น้อง กินดีครับผม ปลาดุกบีกุยก็เลี้ยงได้ประมาณจัก ยี่สิบกว่ามือพี่น้องกับโตได้ประมาณจักสามนิ้วแล้วครับผม ถือว่าใหญ่เร็วนะครับ ถือว่าใหญ่เร็วครับผมอ่ะเทเร็วเดี๋ยวพอเทเลย กินดีครับผม เออ ครับผม เริ่มมากินเรื่อยๆพี่น้องครับผม เริ่มมากินเลยพี่น้องครับผมเริ่มมาเรื่อยๆครับผม ยามขึ้นแต่กินแมงเนาะพี่น้องเนาะครับผม เปิดหลอดไฟโซลาร์เซลล์ครับผมแมงมาลงพี่น้องอันนี้ก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยพี่น้อง สลายธรรมชาติพี่น้อง ตามหนองตามคลองครับผม ครับผม ได้ยินเสียงเคาะเสียงกันมาเลยพี่น้องปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยครับ ครับผม อาหารกับจีนส่วนหนึ่งครับผมครับผสมอาหารแน่ครับผมอาหารเม็ดนะพี่น้องเนาะ อาหารเม็ดแน่อาหารสลาย ธรรมชาตินะครับผมลดต้นทุนนะครับผม พอแล้วลูกพอแล้วเออขอพอแล้วลูกตากำลังมา เก็บถาดมาฝากพี่ฝากน้องครับผมเลี้ยงไว้เบิ่งมาแย่งนะพี่น้องเนาะครับผมนี่ ข้างบ้านข้างย่างพี่น้องนี่ครับผมก็ถือว่าใหญ่เร็วเด้อพี่น้องเด้อ